กลางผืนน้ำเย็นของอ่าวคอร์ก ฮาร์เบอร์ ประเทศไอร์แลนด์ มีเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เงียบงันภายนอก แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยเรื่องเล่าชวนขนลุก เกาะสไปค์ได้รับฉายาว่าอัลคาทราสแห่งไอร์แลนด์ และยังถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดของประเทศ เกาะแห่งนี้มีพื้นที่ราว สองร้อยหกสิบ ไร่ ประมาณ หนึ่งร้อยห้า เอเกอร์ เดิมในศตวรรษที่ หก เคยเป็นที่ตั้งของโบสถ์และชุมชนคริสตยุคแรก ก่อนจะถูกอังกฤษเข้ามายึดครอง และสร้างป้อมมิทเชล ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เพื่อใช้เป็นฐานป้องกันการรุกราน ป้อมแห่งนี้มีโครงสร้างหินมหึมา สามารถเก็บอาวุธและกระสุนจำนวนมาก ใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในช่วงสงคราม ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมา เกาะสไปค์ถูกดัดแปลงเป็นเรือนจำสำหรับนักโทษการเมืองและอาชญากรทั่วไป ในยุควิกฤต Great Famine ทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จำนวนผู้ต้องขังเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลาม บางช่วงมีนักโทษกว่า สองพันสามร้อย คน แออัดอยู่บนเกาะ ซึ่งถือว่ามากที่สุดในโลกในขณะนั้น สภาพการอยู่เป็นอยู่เลวร้าย อาหารขาดแคลน น้ำไม่สะอาด โรคระบาด และการลงโทษโหดร้าย ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หลายศพถูกฝังอย่างเร่งรีบในหลุมศพไร้ชื่อบนเกาะ เรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้ได้กลายเป็นรากฐานของตำนานผีสิงที่ฝังแน่นมาจนปัจจุบัน ผู้มาเยือนและเจ้าหน้าที่หลายราย อ้างว่าเคยได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงประตูเหล็กกระแทก หรือเสียงคร่ำครวญยามค่ำคืน หนึ่งในวิญญาณที่มีชื่อเสียงที่สุดคือกอนต์กันเนอร์ ทหารร่างผอมสูงในชุดเครื่องแบบยุคเก่า แต่ไร้ดวงตา ปรากฏตัวให้เห็นตั้งแต่ราวปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยมักโผล่ในเขตป้อมและบริเวณอุโมงค์ใต้ดิน อุโมงค์เหล่านี้เดิมใช้เก็บอาวุธและกระสุน แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นห้องขังเดี่ยว สถานที่ซึ่งนักโทษหลายคนต้องจบชีวิตอย่างทรมาน จึงไม่แปลกที่ผู้มาเยือนจะรู้สึกถึงบางสิ่ง จับจ้องอยู่ในความมืด อีกจุดหนึ่งที่ลือกันว่าหลอนมาก คือ A Block เดิมสร้างเป็นที่พักทหาร ก่อนเปลี่ยนเป็นเรือนจำ แต่เกิดเหตุจลาจลและเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ เหลือเพียงซากผนังหิน บันทึกเล่าว่าก่อนเหตุเพลิงไหม้ เคยมีเหตุการณ์ประหลาดจนต้องเชิญบาทหลวงมาประกอบพิธีไล่วิญญาณ ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกาะสไปค์กลับมาเปิดเป็นเรือนจำอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก่อนจะปิดถาวรและกลายเป็นคุกร้างในเวลาต่อมา ปัจจุบันที่นี่เปิดให้เข้าชมในรูปแบบทัวร์ประวัติศาสตร์ และทัวร์ผี โดยเรือจากเมืองคอร์กจะใช้เวลาเดินทางเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผู้กล้าหลายคนที่มาทัวร์กลางคืน ต่างบอกเล่าว่าเคยได้ยินเสียงกรีดร้อง หรือรู้สึกเหมือนถูกสัมผัสจากสิ่งที่มองไม่เห็น บางคนถ่ายภาพติดเงามืดปริศนา บางรายถึงขั้นบอกว่าถูกทำร้ายทางกายภาพโดยวิญญาณ เกาะสไปค์เป็นตัวอย่างชัดเจนของสถานที่ที่ประวัติศาสตร์จริง และเรื่องเล่าลี้ลับผสมผสานกันอย่างลงตัว ฝั่งหนึ่งมันเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม และยุทธศาสตร์ทางทหาร อีกฝั่งเป็นอนุสรณ์ของความทุกข์ทรมาน และความตายของนักโทษนับพัน เรื่องผีที่เล่าขานอาจเป็นเพียงการตีความจากบรรยากาศกดดัน และอดีตอันโหดร้าย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทำให้เกาะแห่งนี้มีเสน่ห์ลึกลับและน่าค้นหา